นั่งแล้วหายใจติดขัดนะ หายใจกระท่อนกระแท่นหรือว่าหายใจไม่เต็มปอด บางครั้งเราควรที่จะ ตัวให้ตรงนะตัวให้ตรงหน้าให้ตรงเอาไว้นะ อย่าได้อย่าได้งอนะอย่าได้งอตัวลงมา เพราะว่ามันจะมีสภาวะ มันมีจริงอยู่จะเป็นสภาวะหนึ่งที่ว่าหายใจกระท่อนกระแท่น เราจะช่วยในเรื่องของการนั่งตัวตรงขึ้นนะ หาอะไรมันหนุนก้นให้มันสูงขึ้น เรานั่งตัวให้มันตรงหายใจเบาๆนะมันก็เพียงพอ หายใจเบาๆถ้ามันเริ่มสงบเข้าไปเนี่ย หายใจเข้าเย็นนิดเดียวเท่านั้นสะเทือน เย็นเข้าไปในสะเทือนถึงปอดนะ หายใจติดขัดก็ให้รู้อยู่แบบนั้นนะ ถ้าหากว่าเรานั่งตัวตรงแล้ว นั่งตัวตรงหน้าตรงอยู่งี้นะ หายใจติดขัดก็ช่างมันนั่นเป็นสภาวะอีกอย่างหนึ่งของมันแก้ให้รู้นะ ไม่ต้องบังคับอะไรมันมากก็ปล่อยมันเป็นไปแบบนั้น เดี๋ยวมันจะคืนมาเองของมันนะ